ครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ถนนคนเดินนครสวรรค์นะจ๊ะ
ปูนาแท้ๆด้านนี้เลยค่ะ
ถนนคนเดินที่ใหญ่มากนะครับในจังหวัดนครสวรรค์ วันนี้นะครับนะวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็มาขายของกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาทางนี้เลยนะจ๊ะ เป็น-2นะครับพอดีลืมถ่าย อันนึงมียำมีส้มตำมีนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะ คนก็เริ่มเดินเยอะเลยนะครับ ประมาณทุ่มหนึ่งได้แล้วครับเวลา ดูก่อนได้นะครับเดี๋ยวก่อนนะจ๊ะกำลัง ซั่วๆให้ ไม่ซื้อข้างบนก็ขึ้นเองจ้า ไม่ไหวจ้ากลัวจ้า พรุ่งนี้โอเคแล้ว นี่นะครับ หลบฝนอยู่ข้างบนนะครับกลัวฝนนะครับทุกทีจะลงไปอยู่ข้างล่าง ดูก่อนได้นะครับเมนูปูนาทางนี้เลยนะจ๊ะ หนึ่งมียำมีส้มตำมีนะครับ ของน่าทานเลย ขอบคุณนะครับ นึกว่าสองอย่างเลย
สองอย่างกูก็งงเลยสองอย่างสองอย่าง
กูอยากขายได้หลายอย่างเนาะกูบวกเลยดิ <laughs> ล่อแม่กันเองนี่เนี่ยดี ดูก่อนได้นะคะพี่เมนูปูนาทางนี้เลยนะจ๊ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับดูก่อนได้นะจ๊ะ ตอนนี้คนเริ่มจะหมดแล้วนะครับช่วงประมาณ3 ทุ่ม โอเค ให้มาดูสถานการณ์นะครับตลาดวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่เงียบเหงาหน่อย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า